ฝันว่าใจไม่ดี เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ระยะนี้นะครับท่านอาจจะรู้สึกตัวว่าท่านเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความกดดันนะครับและ ความตึงเครียดนะครับ รู้สึกโดดเดี่ยวนะครับ ไม่มีใครคอยสนับสนุนท่านนะครับ ท่านจะรู้สึกเหมือนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ได้รับความไม่เป็นธรรมจากบุคคลอื่นๆรอบข้างในช่วงนี้นะครับ ยังไม่เหมาะที่จะดันทุรังนะทำอะไรมากนักนะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับ อาจจะต้องอดทนกับสถานการณ์ข้างหน้าไปก่อนนะครับ อย่าใจร้อนแล้วก็อย่าดื้อรั้นนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ท่านควรลดอีโก้ของตัวเองลงบ้างนะครับ เพื่อ จะได้ไม่ไปกระทบกระทั่ง กับบุคคลรอบข้างนะครับ แล้วก็สำคัญก็คืออย่ามีอัตตาหรือถือทิฏฐิมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นนะครับ ควรจะใช้วิธีประนีประนอมนะครับ จะดีที่สุด สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่สองนะครับ เหตุการณ์นะครับ หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านอาจจะเกิดความรู้สึกอึดอัดใจนะครับ เป็นระยะเวลาที่ท่านอยากใช้ความต้องอดทนกับสิ่งแวดล้อมต่างๆภายนอกนะครับ อาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นักนะครับ มีเรื่องให้เบื่อหน่ายต่อสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้มากนักนะครับ ได้แต่นั่งนิ่งๆรอโอกาสไปก่อนนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยทางที่ดีก็ควรนิ่งๆไปนะครับ อย่าได้ทำอะไรมากมายนะครับ อาจจะมีบางอย่างเข้ามารบกวนใจตัวท่านเองครับ ท่านอาจจะ ถูกกดดันจากคนรอบข้าง หากมีปัญหาอะไรนะครับ ขอให้ทำใจไว้ว่าสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นนะครับ อาจจะอึดอัดอยู่ แบบนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวต่างๆ ก็คงไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับ แต่ว่าเมื่อถึงเวลานะครับที่ทุกอย่างเปิดออกนะครับ เราก็จะค่อยๆแก้ไขสถานการณ์ไปได้ ในที่สุด ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ก็มีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงที่ดีเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับท่านจะรู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจมากขึ้นแล้วก็สิ่งต่างๆจะค่อยคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับการงานก็จะได้รับโอกาสในเรื่องการงานนะครับจากเจ้านายท่านจะได้รับการปูนบำเหน็จนะครับหรือบางคนก็จะได้รับงานที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับก็จะมีข่าวดีในเรื่องของงานใหม่ๆเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการเงินก็จะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแน่นอนนะครับเริ่มมีเงินไหลมาเทมาให้จับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับสภาวะการเงินก็จะมั่นคงกว่าเดิมด้านความรักนะครับหากคนที่ยังเป็นโสดนะครับอาจจะพบรักแบบไม่คาดคิดมาก่อนนะครับเป็นความรักที่เจอกันปุ๊บปั๊บแล้วก็ปิ๊งกันเลยนะครับถูกใจกันเลย ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในอันนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าต้องอดทนกับสถานการณ์ต่างๆที่ท่านเป็นอยู่นะครับยังไม่สามารถทำอะไรได้มากในตอนนี้นะครับบางท่านก็จะมีความเครียดนะครับมีเรื่องมากดดันท่านนะครับท่านจะรู้สึกว่ามองหา ทางออกของปัญหาไม่ได้นะครับอาจจะถูกจำกัดนะครับหรือว่าตกอยู่ในสภาพที่อึดอัดนะครับมีปัญหาร้อยแปดพันเก้านะครับมืดแปดด้านทำให้ท่านไม่สามารถที่จะ หันซ้ายหรือหันขวาไปทางไหนไหนนะครับแล้วก็ไม่ได้เปิดตาด้วยนะครับก็ถูกปิดตาเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะมองอะไรได้ไม่ชัดนะครับในเรื่องงานนะครับก็ระมัดระวังเรื่องของหุ้นส่วนทางธุรกิจนะครับรวมถึงนะครับระมัดระวังเรื่องความคิดลบๆของท่านนะครับกับเกี่ยวกับบุคคลอื่นในที่ทำงานนะครับการเงินนะครับก็รู้สึกว่าจะไม่สามารถหาเงินหมุนได้ทันนะครับทำให้ท่านมีความเครียดอย่างมากเลยนะครับในเรื่องของความรักนะครับหากท่านมีคนรักอยู่แล้วนะครับก็จะมีข้อขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไม่กล้าที่ทำอะไรในเรื่องสมรรถภาพนะครับคนโสดก็มีโอกาสที่จะผิดหวังนะครับโดยรวมแล้วก็ระยะนี้ในเรื่องความรักก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีนักนะครับ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขห้า หมายเลขเก้า หมายเลขสี่ หมายเลขยี่สิบ หมายเลขแปด ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขแปด หมายเลขยี่สิบ